สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยครับดาวพฤหัสเนาะที่เดิมเขาเป็นเจ้าเรือนของวินาศครับกับเจ้าเรือนของสหัสเอ่อเจ้าเรือนสุภะได้มีการย้ายไปสู่เรือนสหัชชะแล้วครับทำให้ตัวของคนเมษนะผมมองว่าจุดเด่นเลยเนี่ยคือเรามีโอกาสคบค้าสมาคมกับคนต่างชาติมากขึ้นหรือถ้าแปลอีกมุมหนึ่งของความเป็นวินาศนะครับมันหมายถึงเราอาจจะเจอคนที่แบบค่อนข้างเก็บตัวเจอตัวยากอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าพูดในมุมดีคือเออเพื่อนสังคมเนี่ยครับที่เราได้ไปเจอไปพบปะหรืออาจจะเป็นสังคมใหม่ๆสังคมเก่าๆก็ได้นะครับเขาจะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีจิตใจที่ดีอาจจะมาช่วย support ช่วยเหลือตัวของเราก็ได้ครับคือบางทีไม่ได้ช่วยให้แบบเป็นเงินเป็นทองหรอกแต่บางครั้งมันคือการเหมือนแบบให้คำแนะนำที่ดีกับเราได้ให้เรารู้ว่าเอ้ยเราควรทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเลยทำให้เรื่องกัลยาณมิตรเรื่องคนรอบตัวสำคัญมากนะครับในช่วงปีนี้ของชาวเมษนะที่เออถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมไปเจอคนไปพบปะไปคุยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราได้เจอกับความโชคดีความดวงดีได้นะครับเออแล้วก็ถ้าพูดถึงในมุมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยเป็นข้อสังเกตแล้วกันคืออาจจะไม่เกิดก็ได้สำหรับบางคนนะครับ คือด้วยความที่มันเป็นวินาศเนาะบางครั้งมันหมายถึงว่าเออก็ต้องระวังเรื่องของการโดนซุบซิบนินทาโดนว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติของสังคมแหละใครๆก็โดนนินทานะฮะคืออาจจะโดนมากหน่อยช่วงนี้ถือว่าก็เออช่างมันไปไม่ต้องไปอะไรมากนะครับคนนินทาเขาเขาอาจจะอิจฉาเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของการเหมือนแบบเออมีเพื่อนคนรอบตัวที่บางทีเขาจะมีการแบบทำอะไรแบบลับหลังแล้วบางครั้งมันเป็นปัญหาที่อาจจะผุดมาในแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวก็ได้อะไรแบบนี้ก็เลยให้ระมัดระวังไว้ครับแล้วก็ข้อแนะนำคืออย่างที่บอกให้ไปเจอสังคมให้มากแล้วเราอาจจะได้เจอกับทิศทางที่ดีขึ้นของดวงชะตาก็เป็นได้นะเพราะว่าดวงเรื่องคนรอบตัวเนี่ยค่อนข้างดีในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ถือว่าดาวพฤหัสที่ย้ายเนี่ยก็ส่งผลดีกับตัวของชาวเมษอยู่นะนะครับส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถทักมาได้เลยนะเรามีโปรดาวพฤหัสย้ายอยู่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสที่แท้จริงกับพื้นดวงของเราเป็นยังไงเราจะได้มีความเข้าใจในเรื่องดวงชะตาของตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับทัก inbox มาได้เลยครับบ๊ายบาย